ห่างเสือมาแต่ไกลพุ่น โอ้ เป็นได้สร้างในไทยสุดนะบ่
นั่นน่ะ
เกือบเกือบ
เกือบยำ
เกือบก็งาม
กับย
สุดก็งาม คนก็เป็นตาช่างบ่ หมุนโต๊ะหมุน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 นางแบบหมุนหมุนหมุน หมุนโต๊ะหมุนหมุนหมุน
ำ
เอาหมุนโต๊ะหมุนโต๊ะ
หมุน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 
เอาลองให้หมุนโต๊ะก็หมุนนะแม่ น่าว
มีคอ
โอ้คอก็งาม
แม่ชื่อ
แม่ชื่อไห้บ่ได้แขนได้ได้แขนได้ยังเคยชื่อไห้จ้ะไปชื่อไห้
พ่อชื่อ
พอซื้ออ๋อ
แม่ชื่อ
แม่ซื้อ แม่ก็ซื้อพ่อก็ซื้อไห้บ่
มีคนไปเบียด
พ่อไปเวียก
มีคนไปเบียด
อังเฮิงก็ไปเวียกบ่ อ๋อ
เบียด
ไปไปพบบุได้ไปแม่ผมไป เฮ้ยใส่ชุดหน้าบ่เอื้อใส่เฮ็ดกระเป็ดอยู่บ่เอื้อน้องใส่จะเป็นอีหยัง มันแต่สร้างแท้เด้ชุดนี่เด้ เออฮอนแลดย่างไว้ฮอนแลด ฮอนแล้ว มันเป็นผู้ใหญ่แถวะ คำว่าคำจานี่วะ อุ้ย ถึงยังกันน่ะ ถึงไปรถบ่หา เนี่ยว่ารถล่มล่มดุลายพวกนี้พุ่นน่ะโกบบ่ได้พุ่นน่ะ ใช่ใช่ใช่ โอ้ถึงว่าค่ะ เป่าเครื่อง จริงแล้ว ดุดุดมดุ
บาบุญบาบุญ
เลย เด็กช่างลูก แมน
บาบี้
นี่เด็กแมว เด็กช่าง
สวัสดีก่อน
โดยสบายดี ท่านได้ตื่นนอนนะ
ตื่นบ้านอ่ะยังเพิ่นตื่นเลย
นี่นี่ก็ไปนอนต่อใช่ได้นะ
นอนไม่ตื่นสิบเอ็ดโมงตื่นอ่ะ
เจ็ดโมงฮะ เจ็ดโมงพุ่นนะ เออมัน
ขึ้นไปยังนั่งในเฮือนมันติดตีนไม่ได้กวดอ่ะ
เอ้ยตัวดีพาขึ้นไป เฮ้อ ใช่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  บุกบุกมานอนคนบ่พอเชื้อพาพี่ โอ้ นี่สบายดีป้าดงเลยลูก อ้าว
<laughs>
นี่ดูดียังสบายดีสบายดีงามๆเด้อ นอนอยู่ดีเนาะ เฮ้ยอยู่นี่เฮ้อบ่ลูกสอนเอื้อยอยู่ลูกสอนเอื้อยสบายดีอยู่ สอนเอื้อยสบายดีงามๆอยู่ หนึ่งสองสามอันนี้นี่สบายดีลูก เอาสบายดีเดี๋ยวนี้ คนมาสบายดีนะอยู่เนาะ เนาะ เนาะดูเนาะ ทักทายสบายดีเด้อปลาดงเด้อปอปอกันอีกแล้วกับข้าวมือน้องเนเน่ คือก้าวมันอีกก็ได้ เนเน่เนเน่มาสบายดีเนเน่เน่ no no ไม่น่ารักเลย สบายดีจ้ะสบายดีจ้ะ เฮ็ดได้เฮ็ดได้งามๆเด้
มันนอนมาเลย
เออ
ปั๊บปั๊บ
เฮ้ยไม่น่ารักเลยเนาะ
น่าไอ้ตุ๊กตา
อ่ะสวัสดีงามๆจ้ะงามๆจ้ะ
ตาที่
โอ้ ไม่เต็มใจเลยสบายดีก็ได้โอ้ยเนาะดีเนาะ
บาบุนบาบุน
เอ้ยสบายดี
บาบุน
เฮ้ย
บาบุนโดด
ตุ้ม
เอาเนี่ยเนี่ย
คือบอกสบายดีแล้วคนสวยเอ้ย
เนี่ย
พอไหม
หืม
จะหา
ผมมีทอนเฮ้ย
หลังกูมีน้อยแต่ว่าที่หน้าไผ่เอามันไป
ไม่ใช่
ไม่แค่ ไม่แค่ อากาศกาไอ้
เจ้าแน่ไหน
กี่ห้อนจักสิหนายังไดอยู่เว้ยกลับไปกลับมาอยู่เนาะลูกเนาะ หืม เป็นสวย
หนึ่ง
คนนอนตื่นสวย
ไอ้เด็กของแม่ลูกด่ะเอามามามาเอามาวัดถุงหามา
เห็นว่าแว่นป้าไม่เห็นเลยบ่
บ่ได้หา
โอ้หมอนี่พากระดิดแว่นป้าเราบ่เห็นเลยหมอนี่
อยู่ใช่ไหมก็เห็นแบบนี้
นั่นยังว่าล่ะ ให้แว่นดิลูก ให้แว่นป้าเลย
เป็นป้า
แว่นดำป้าเลย
ศูนย์
ฮะ
ศูนย์
อยู่ศูนย์
อยู่ศูนย์ไอ้คือไปอยู่ศูนย์ ฮะ
ไปหาป้าไป
หายป้าไป
ป้า
นี่นี่ให้แว่นแม่ตัวเล่
แม่
เห็นบ่ลูกแว่นแม่เจ้าดินเมื่อไหร่นะลูก
แม่
เจ้าไอ้ป้าไม่ใส่ลูก
แม่
เออ
แม่แม่
แว่นแม่เห็นแล้วของแม่
แม่นป้าบ่เห็นได้ไปอยู่ใส่ลูก
ของป้ามุนนี่
ที่นี่ดินเมื่อนั้นได้ลูก เดินไปคือเป็นหูมองแท้นี่เฮ้ยเดินไปเดินไป
แม่เชื่อ
หาแว่นเด้อ
อยู่ตัวตะกร้า
ใช้น่ะใช้น่ะ ใช้แว่นน่ะ ป้าหาจะไปหาแว่นให้ป้า
ค่ะ
ค่ะ คุณหมอ
คุณหมอค่ะ
ตอนนี้อาการป้าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ
ร้อนกินบะปันจนมาม่า
<laughs> นี่กินข้าวกับหยังมานี่
ที่เขาค่ะ
กินข้าวกับอะไรคะ
ที่เขากุ้งค่ะ
ข้าวกับกุ้งเหรอคะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะ กลเพิ่นนะ <laughs> ว้าวว้าวอยู่ แล้วเต้นกระจกกระโปรงเพิ่นน่ะอ๋อกินข้าวกับอันนี้เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเป็นหมี่นะคะเนี่ย
มีค่ะ
อ๋อค่ะช่างชุดเด็กคะช่างชุดคุณหมอจังเลยค่ะ
อ้ามยำย
ยำยำยำย
อิ่มแล้ว ป้าปูน
ำเออ
อมอมเบล
อ๋อหมอ
อมอมเบล
อ๋อหมอเบล ไปตรวจทำไมไปตรวจทำไมไปอาการเป็นยังไงบ้างตื่นเช้าสิ ตื่นเช้าเป็นยังไงบ้างสิ
ง่วงนอนมากเลย
อาการของแม่ตอนนี้เป็นไงบ้างคุณหมอ
ดี
ฮะอาการเพลียๆอยากนอนใช่ไหม
ได้
อากาศเย็นๆตื่นเช้าอาบน้ำโว้ย
เหนื่อยมากเลย
อืม ไม่อยากตื่นเลย
ตื่นแต่หกโมงแน่
เอายังนะเอายังนะ เออเป็นหมอบ่
ก็คือเบิ้ง ตอนนี้เบิ้งรับกลับมาไหมคะ
บ่โทรถามแล้วแล้ว
มาอยู่ไทยเหรอ
น่าจะแมน
มีชุดน้ำนี่
งามนะโอ้ปลาลุงในชุดงามเพิ่นน่ะปลาลุงมึงแน่ งามอีกเด้ล่ะเอื้อยใส่เฮ็ดแยงอยู่ป้าว่ะ
ลาลาลา
เขียดแหงนี่บ่เอื้อยพอน้องใส่เด็กจักแม่นย่างไปได้สั่งก็รอสุดน่ะ เข้าหยังชุดหยังก็เข้ากับเพิ่น
ฟังเพลงจีน
อ๋อเต้นน่ะเต้นเพลงเต้นเพลงไอ้เบไอ้เบลแล้วบ่ลูก
โอ้ ได้สิ
ร้องเพลงโรงเรียนไอ้เบลบ่ลูกน่ะ
ซีชา
อ่ะแม่อย่าร้องดินี่แม่ลูกร้องอยู่ อ่ะห้องลูกหล่ะห้องดิ
วัวดีวัวดี
เออ
วัวดี
เนาะ โอ้คนร้องเพลงอยู่กะ
อียาดี
แม่นะ แม่ลูกร้องเพลงอยู่แม่อย่าร้อง
นี
โดย นั่นเนาะเอื้อยตัวพังใดนะเอื้อยตัวน่ะพอพาขึ้นทางเทิงกับมันลุ่มบ่
ตักแม่ไรลูกอีนายนะ
มาพี่ลูก
เป้หน่อยมันลงกลางเลย จะได้มัดผมให้มัดผมให้น่ะ
เอาให้อยากมัดแล้วนั่นได้ดิได้ มัดคือแม่คนมาได้ ยอดตรงนี้เลย โอ้ผม
นี่นี่ กระเจ๊อยู่ กระเจ๊อยู่ลูก
เสิมันให้สองจุ๊บเอาเลย เอาขึ้นรถขึ้นรถโอ้ย
นี่ที่นี่นะ
หืม
เป็นน้ำมา
นี่ร่มนั่นนี่นะ
ที่น้ำ
ด
คีนผมผมน้อยวะ
อีซานี
เนี่ยผมน้องนี่ยาวบ่ได้ผมน้องนี่ยาวครับ ตัดสองเทื่อบ่อยู่ดีกับบ่
หืม
เทื่อเดียวบ่อยู่ดี
ตัดไฟ
อยู่ดีผมอยู่ดีได้
โกนไฟเธอเดียนแหละ
นี่นี่กันเทื่อเดียวคือกัน <laughs> แต่ว่าทำไม
ว่าเกียนปลายมันเกียนมันน้อยเดียวมันไม่เกียน
แต่ทำไมมันแตกต่างกันอย่างนี้ เฮ้อ
ยาปาก
อย่าปาก โอ้ยอย่าปากก็อย่าปาก
ไม่แน่แน่
เมื่อคืนนี่
อย่าปากก็อย่าปาก
เมื่อคืนนี่ อันแม่แม่อันอันนั้นอันโอ้ยฉันแม่นเพิ่นว่าเป็นนะอันอันนั้นหาที่มีข้าวนี่ออกมาคืน อันอันนี้อันอันยังลูกอันอันหาน้อยน้อย
โอ้
เนเน่
ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เก่งสาวเลย อันนี้บีบหนึ่งสองสาม อ่า อันหนึ่งสองสาม เออ พอแล้วพอแล้วบัดนี้เยอะแล้ว
พอแล้ว
เนาะลายแล้วเนาะ
ได้
เออ
ได้
เฮ้ย
ยา หนึ่ง
ยาปันบัดหมู่เป็นยาเลย
สอ ง สาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เออ
เอ้า
เอา
ไปนี่นะ ไปนี่
เต็มจอ
หน้าเต็มจอเลยไงนะ หน้าเต็มจอเลย อย่าโยนนะจ๊ะเธอ เอาลองเพลงลองเพลงดูละ
เกิดเกิดดูฉันนะอะไร เกิดเกิด เกิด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 นี่ไง
นี่ใช่
ก็ ก็
โก้ โก้ บังทองบังทองอ่ะบังทองอ่ะโก้โก้
ก็ นี่ไงเย้
เด้เบิ่งจอยสิยิกวิเบิ่ง รู้ว่าแม่เบิ่ง รู้แม่สาวยังอยากนอนนี่ เบิ่ง
เออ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 
เจ้าหามลงข้างล่างเลยสาวสินอนบิน
เจ้าก็ปิดประตูไว้ที่ฉันดู ปิดมันนิดหน่อยเขาลอยลงทางล่างกัน เปิดประตูปะหายไปหูตูด้วยน่ะ
นั่นนั่นใช่ปะ
โลกทั้งไวพังทลายได้สิบไห้
มีโดดด้วยเด้
มีโลกทั้งไวด้วยนะนี่นะ ไปพากันไปเลย
มาแม่มาแม่ มันแดด
มันแดด
เก็บไว้ในด้วยที่เข่าไปไว้แน่ที่เข่าตะกร้าตะกี้เก็บไว้เพื่อออกมาเห็นยังไงนี่ แม่เก็บแล้วเอามาออกมา
ไปใช้น่ะ
โอ้ย
แม่
ได้สวยปานใส่
พี่หนาพี่หนาพาค่ะไปเฮียนอยู่นะแม่เด้อ
แม่นึกว่าพี่นาชมเพิ่นไปเยี่ยมพี่นา
ให้แม่มีให้แม่มีพาพาไปเฮียนนะแม่มีเออเพิ่นจะไปเฮียนนะมึงเนี่ยน่ะ
สามปีอะไปโลด
เออ
อ่านก็ใกล้ใกล้เป็นแล้ว
เล่เขาบอกเขาบอกอ่าน
เพื่อไปเยี่ยมนี่อ่านแท้ๆ
อืม
ไปเยี่ยมกับยูดีเด้อเด้อ กลับไปเยี่ยมกับยูดีเด้อ
ไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมเด้อ
ไปทำกันบ่
กันเด้อ
ไปได้ไปบ่
ไปบ่
ไปบ่ ดาวเอาดาวมาไปเรียนบ่ลูก
ไปหาเรียนที่แถวนั้นแหละ
เห็นเรื่องเลยที่
มันหายวะ
จะดูไข่ระหว่างลูกหรือแม่ผู้ชาย อุ้ย
ไอ้ดิ
มาพี่ลูกเอ้ย เดี๋ยวสิไปใช้น่ะ พ่อแม่ขึ้นมาเทิกเหมือนเด็กโลงล่างโอ้ยลูกเอ้ย
มาไปแล้ว แดมน้อย เอิ้นแดมอยู่ลูก
แดม
เนเน่
นี่นี่แดม
เน่เน่
นี่นี่จ้อย
เน่จ้อย
เน่
แม่
แม่
เอิ้นอยู่ลูกเอิ้นอยู่ เอิ้นอยู่ จ้อย
จ้อย
เอิ้นทางไหน โอ้ยบ่ได้ไปโรงเรียนซะดอกนะ
น้าไปเห็นไหนมาเดี๋ยวมันจะขาดนะฮะ
แม่ท้องนะลูก
<laughs> ท้องกับก้นเงี้ยออกจำกันเลย ส่วนใดเป็นท้องใดเป็นก้น เฮ้ย
เน่
เน่เน่ไปเอิ้นเน่เน่อยู่เอิ้นอยู่
เน่
เอิ้นแห้งๆเอิ้นเอิ้นแห้งๆ
โอเค
เอิ้นดังๆ มาไปเห็นไหนมา
คือว่าอะไรก็หายให้แล้วก็ตีบุ้มเลย บ๊ายบายครับ
เน่เน่ปุ๊บปับไปเอาทั้งหัวลงข้างล่างวะ <laughs> ก้นขึ้นเทิงมานี่เอาพาเองได้ <laughs> ไปมาช่วยเอิ้นเน่เน่เด้อ เอิ้นเน่ขึ้นมาลูกเด้อบ๊ายบายจะไปโรงเรียนแล้วนี่
จ้อยจิล่ะ
เอายังวันนี้
ขึ้นมาจะได้เลยสิตีตัว
เกือบมันถึกห่างนะเฮ้ย
ถอดไม้ลูกถอดไม้ลูกอะ
ถอดใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยสแมน
<laughs> ไอ้บายบาย ต้องเป็นแต่ตีให้ชูเจ้าเนาะ
แม่เฮือนนั่นน่ะนี่เดียวไปล่างลาวอยู่ไม่ได้
จ้า เอิ้นแม่เอิ้นแม่จ้าเลยนี่ แม่นยังลูกแม่นยัง
ไปเล่น
ยังดิไปเฮียนเจ้าบ่ไปบ่
ไป
โน่บ่ไปบ่มันเป็นยังคือบ่ไปนะ ไปเฮียนน่ะไปก็อยู่ดีเด้อ โรงเรียนบ้านโค้งเฮานี่แหละไปเผา <laughs> ต้องไปเผาแม่ก็เดียนลูกก็เดียนวะ เนาะลูก เนี่ยอยู่ล่าง คือบอกเอ้ยขึ้นมานำน่ะ
บ่ขึ้นมา
ฮะ ว่า
บ่ขึ้น
ว่านี่ขึ้นมานำ
เออกินน้ำปะ
หึ เอาคนบ่ได้แต่มันกระเป๋ามันน้อยกว่าคนนะลูกเอ้ย
เน่เน่
เน่เห็นยังสิไปดีเน่เน่หรอ ดีเน่เน่จะไม่ต้องปีนเดี๋ยวจะขึ้นบ่ได้จะเจ็บจานเธอ เอิ้นเอาไว้เน่
ยัง
เสียงงามนะ
ยัง
เสียงงามบ่เอิ้นเอาเน่เน่ไป เอาเน่เน่ไปดูไปเน่ขึ้นมาดินเทิงเลยดูไป
บ่
บ่ เห็นแล้วนี่เห็นนี่ลูกเห็นเนี่ยเห็นแบบนั้น เออเบิ่งขี่เออเออ เออ ตามนี้เห็นเลยนะ
ตามจังว่า
ปินก้นมา
ปินก้นมาอยู่ปินก้นมาอยู่ฮอนก้นอยู่
เออปินก้นมาดิลูก
ปินข้างปินข้างก็ได้อะ ให้ให้เน่เน่ มาขึ้นมาบ่
ขึ้นมา
เออเน่เน่นี่เนาะ
มีถุงขึ้นมาเลยลูก
จับแขนขึ้นมามันยังเน่เน่ลูก มาเลย
เน่ทะลุ
เน่เน่ ปันแม่ลงข้างล่างมันพาขึ้นอีกขึ้นเทิงพอแม่ขึ้นมาเทิงมันลงล่างกันเจ้าน่ะเน่เอ้ย เพิ่นน่ะเอ๊ะเห็นแล้วนะ เอาเห็นถ่ายรูปแจกถ่ายรูป
เออไม่เข้าใจน้อง
โอ้ทับแตกเลย เนาะ เอื่อยขึ้นมาเอื่อยเนาะพอได้มาจะตีเอื่อยให้เขาตีเอื่อย ถ่ายถ่ายรูป เมียนพ่อ นี่ อันนี้ก็พอแล้วเว้ยนี่ก็ โอ้ ไอ้ค่ะถ่ายรูปน้องผมไป ไปเร็ว ย่านไปซะย่านย่านอย่างนะย่านไปนะ
นั่นหนู แม่บะ
เอาตัวแม่ก่อน
ขึ้นไก่
นิดหน่อยขึ้นมาเทิงเฮือนมันพอทอดเธอแตกอยู่น่ะ
มันยังไม่เพ่งดิ
ขึ้นมารถ รถแบบว่ามันเทดินเนาะแบบมันตันทางรถอยู่ฝั่งนั่นก็มีรถฝั่งนี้ก็มีวะถ้ารถถ้าเทปูนแล้ว ถ้ามอไซค์ไปได้ เออ
แม่หนู
เออเออน้องอะน้องอะน้องอันนี้ดิโทรศัพท์โทรศัพท์ลูก
พี่จะบอกโหเงิน
ใกล้แล้ว เอา เพิ่น
ถ้าบางคนน่ะ บางคนน่ะท้องหากระท้องผมร่นเลยเนาะ
ท้องผมบ่ล้นนะท้อง ที่หลังคลอดพี่ท้อง ฮอร์โมนมันเปลี่ยนเนี่ย มันสิร่วง สำหรับสำหรับเฮาแล้วจังได๋คนอื่นบ่ฮู้คือกัน
แม่ฮอร์โมน เวลา หากระท้อง
อ๋อ
ร่วง
ประกันว่าท้องว่าผมบัดหยุดร่วงกันผมหล่น บางคน
ว่าอยู่กันท้องกันท้องแล้วผมบ่ได้ร่วงกันพอ
นี่มา ขอดูดขอดูด
สามเดือนมาผมร่วง
ขอดูดก่อน
อันคลอดดี
พอคลอดออกมาแล้วเริ่มแล้วบัด ถ่ายรูปเพิ่นเก็บถ่าย
นี่สวยงามอ่ะ
สวยงามบ่
สวย
งามบ่
สวยงาม
อย่าเฮ็ดลูกล่ะ
เบก้า
มันแตก
เบก้า
เบเกา
มีเปเปิด มีเปเปิด
แบตนิดอัน ยังเอิ้นว่าหยังทานเบิด
มาเบิดแล้ว
แม่นทานเบิดแล้ว
มาเบิดแล้ว
ขอเงินนำแม่แม่ขอเงินนำแม่มีซื้อเด้อ หยัง อยู่ดีอะแม่ให้ให้อยู่ดีขอเงินนำแม่
ดูดูที่ใบดำ
อ่ามันแตกกันบ่ได้แท้นะฮะ นี่หยังไม่ใช่ เอาไปยังนำบ่มีทานใช่เลยนะมันมันขึ้นสนิมเมื่อใดถึกน้ำถึกในบ่ได้มันตายแล้ว อ๋อ ซื้อใหม่เนาะซื้อใหม่เนาะ เนาะ คัดอยากให้มันไปซื้ออันทานเดี๋ยวนี้ แบ่งกันแบ่งกันลูก แบ่งกัน นี่ให้น้องให้เอ้ยนั่นเลยลูกล่ะถ้าอันนี้น้องนี่น้องแบ่งนี่น้องแบ่ง ถูกกระเป๋าไม่ขาดเดี๋ยวจะดึง ถ้าถ้ารอพระเทศที่มาเอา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 แบบนี้มาเอาแบบนี้มาเอาแบบนี้อีอีนี่มาเอา ตีเลย นั่น แม่ดื้อบ่ลูก
แม่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยแม่นอนอยู่
จัดการเลยโอ้บีบคอเลย <laughs> อ้าวโทรศัพท์ล้างเองวันนี้ฮะ
กินแน่
ขอกินแน่ให้น้องไงลูกให้น้องกินแน่ลูกละอ่ะแบ่งอ่ะจกกินจกกินน้ำกันนะลูกเด้อ เออฉันแหละแบ่งกันกินแน่ อ่ะจับเอาจับถือถือถุง มาถือบ่ <laughs> ชูเจ้านี่เนาะ ฮะ
เมีย
เฮียนะ อืมไปแล้วคนพอเดียวแล้วน้องๆไปเดี๋ยวพู <laughs> มันกึกกึกมาเช่าจะเธออยู่ขี้โมกก็ได้ บายบาย ไปเฮ็ดนะ บ่ไปก็อย่า โอเคไปรถบายบาย อย่าแย่งกันเด้อ ดิ้นนำกันเด้อลูกเด้อ ไปหามาดิ้นเด้อลูกเด้อ บ่แย่งกันเด้อ เฮ้ย สิน้องป้าดุงเนาะ แม่นี่ก็สิลาป้าดุงไปก่อนแล้ว กันคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีเด้อป้าดุงเด้อ อ่ะ สบายดีเด็กๆเอ้ย สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก เนเน่ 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 โน่เลย เนเน่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> เน่าได้บ่ สบายดี